สบู่สูตรฟ้าทะลายโจรของตะวันเดือนนะครับ เราได้รับคัดสรรจากกรมพัฒนาชุมชนให้เป็นสินค้า premium product แล้วก็ได้รับการสนับสนุนโดยการออกแบบกล่อง และก็พิมพ์กล่องมาให้ใช้ แล้วก็ให้ใช้ตราสัญลักษณ์ของพอชและ OTOP ซึ่งสมุนไพรฟ้าทะลายโจรตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นสมุนไพรของประเทศไทยที่มีตัวยาสูงสุดแห่งหนึ่งในโลกครับ จึงได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยคัดไปไว้ในเกรดของ premium product ครับ ว่านนางคำเนี่ยเขามีคุณสมบัติก็คือถ้าเผื่อว่าใน ตัวว่านเขาจะมีกลิ่น ซึ่งมีงานวิจัยว่าเป็นกลิ่นที่สามารถกลิ่นของน้ำมันเป็นน้ำมันนะฮะ สามารถต้านอนุมูลอิสระได้แต่นี้คนโบราณได้ใช้ว่านนางคำเนี่ยมาทำ เกี่ยวกับความงามก็คือว่าเอาหัวของว่านนางคำนะครับมา ทำความสะอาดแล้วก็ป่นทุบกับผสมกับน้ำผึ้งมาร์กหน้าพอกหน้าไว้ทำให้ผิวหน้านั้นนะสดชื่นและดูอ่อนกว่าวัยทำให้ป้องกันการเกิดสิวเกิดฝ้าได้เป็นอย่างดี ในแพทย์แผนจีนนะครับเขาเอาตัวว่านนางคำเนี่ยไปเข้าเป็นตำรับยาสำหรับทำลายเชื้อราฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่บ้านเราเนี่ยภูมิปัญญาของคนโบราณเก่งมากครับเอามาป้องกันการเกิดสิวเกิดฝ้านั่นก็คือต้นเหตุของการทำให้เซลล์ผิวเรามันเสื่อมหรือถูกทำลายโดยพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียครับ ตัวว่านนางคำเป็นพืชอายุสั้นครับแค่หนึ่งรอบปีเท่านั้นเองตระกูลของเขาก็เหมือนตระกูลขิงแต่ดอกเขาสวยมากเหมือนดอกกระเจียวแล้วก็ต้นของเขาเนี่ยเป็นหัวกลมๆซึ่งคนส่วนใหญ่จะไม่รู้จักแล้วก็มันจะสับสนกันระหว่างไพลบ้างขมิ้นบ้างนะฮะแต่กลิ่นมันก็คล้ายกันแต่หัวของว่านนางคำมันเป็นหัวกลมๆหัวหลักของเขามีหนึ่งหัวนะครับแล้วก็ตัวนี้จะหายากอยู่ในกลุ่มของคนที่ใช้เท่านั้นส่วนใหญ่จะไม่มีการปลูกมาขายเพราะว่าจะไม่นิยมไปใช้กันอย่างทั่วไปจะใช้กันเฉพาะในกลุ่มที่เอามาใช้ประโยชน์อย่างเช่นผมเอามาเนี่ยก็มาทำเป็น ใช้แบบโบราณคือใช้ตัวผงของเขามาผสมกับน้ำมันมะพร้าวและไขสกัดจากเม็ดปาล์มสามารถที่จะมาทำให้เซลล์นะเกิดความแข็งแรงใช้แทนครีมกันแดดได้เพราะปกติครีมกันแดดเนี่ยเราก็ใช้เป็นครีมที่มีในท้องตลาดทาแล้วก็เคลือบผิวไว้ทำให้แสงหรือความร้อนต่างๆไม่มาทำลายเซลล์ผิวของเราแต่นางคำไม่ใช่นะครับนางคำเนี่ยเราใช้ขณะผิวแห้งเนี่ยพอทาครีมนางคำเข้าไปแล้วเซลล์ผิวของเราจะได้รับการ บำรุงจากตัวว่านนางคำซึ่งผ่านไปจากน้ำมันมะพร้าวและไขที่สกัดจากเม็ดปาล์มตัวนี้ทำให้เซลล์นั้นมีการพองตัวและแข็งแรงมีความต้านทานต่อแสงแดดและความร้อนได้เป็นอย่างดี มีภูมิคุ้มกันในการป้องกันได้ไม่ต้องใช้อะไรมาปกปิดอีกเลยครับอันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นของนางคำและนางคำเนี่ยสามารถใช้ทานอนได้เลยนะครับเพื่อบำรุงทำให้เซลล์นั้นเกิดการแข็งแรงได้ครับใช้ป้องกันการออกแดดหรือป้องกันแดดครีมกันแดดแทนครีมกันแดดเนี่ยนะครับก็ทำเป็นครีม แล้วก็ทาบนผิวที่แห้งมันก็จะซึมหายไปในผิวแล้วก็อย่าลืมนะฮะนางคำเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราทาไว้ทิ้งคราบเดี๋ยวเราเดินออกกำลังกายหรือไปทำงานกลางแดดมันจะมีเหงื่อออกมันจะทำปฏิกิริยาให้แสบได้ เราก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดชุบน้ำหมาดๆนะฮะไม่ต้องเปียกมากเช็ดคราบต่างๆที่มันยังซึมไม่หมดเอาออกไป ส่วนที่ซึมออกไปแล้วนั่นจะเป็นภูมิคุ้มกันภูมิที่แข็งแรงสำหรับเซลล์ผิวเลยครับ
อืมทีนี้เอ่อใช้ได้กับทุกสภาพผิวไหมคะเช่นผิวมันผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตัวนี้เราใช้ได้ทุกสภาพผิวเพราะว่าเราใช้ตัวสมุนไพรมาซึ่งสมุนไพรนาง สมุนไพรนางคำเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะดูแลปกป้องได้ทุกสภาพผิวและตัวเบสของเขาก็มาจากน้ำมันมะพร้าวและไขจากเม็ดปาล์มเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆทำลายต่อผิวเราไม่ว่าจะผิวอ่อนขนาดไหนก็ตามครับ
ทีนี้สอบถามเพิ่มเติมค่ะอาจารย์สมมุติว่าหนูใช้นางแซงด้วยแล้วหนูจะใช้นางคำด้วยวิธีการมันใช้ต่อเนื่องกันได้ไหมคะ
การใช้นางแซงกับนางคำเนี่ยมันค่อนข้างที่ค้านกันนิดนึงครับเพราะนางแซงเป็นตัวที่กำลังจะไปจัดการกับเซลล์ผิวที่เสื่อมให้หลุดออกตัวนางคำเป็นตัวบำรุงเพราะฉะนั้นควรจะใช้แยกกันใช้นางแซงก่อนค่อยมาบำรุงด้วยนางคำครับ
คือหมายถึงว่าใช้นางแซงให้หายดีก่อนแล้วค่อยมาใช้นางคำต่อ
ใช่ครับ
โอเคค่ะแล้วทีนี้เออ เออพอใช้ตัวนางคำไปแล้วจะมีอาการอะไรบ้างอยากอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะเจออาการแบบนี้อะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วนางคำเนี่ยจะไม่ทำปฏิกิริยาให้แสบคันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับยกเว้นที่เราพบมาก็นางคำนี้สามารถไปจัดการกับเคมีได้บ้างแต่ไม่เก่งเท่านางแซงเพราะนั้นการแสบคันในบางครั้งถ้าผิวเรามีสารเคมีอยู่นางคำไปพบก็อาจจะมีทำปฏิกิริยาขับออกมาเหมือนกันครับก็คงจะแสบไม่มากครับ
อย่างเช่นในกรณีที่สมมติหนูอยากไปทะเลและหนูกำลังจะไปเที่ยวทะเลและเข้าหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะหนูควรจะใช้นางคำตอนก่อนออกไปทะเลไหมคะหรือว่ายังไงดี
ครับตรงนี้ดีมากเลยครับสำหรับที่คนจะไปเที่ยวทะเลกันนะปกติคุณเอาครีมทาผิวแล้วบางแห่งเนี่ยเขาเริ่มที่จะแอนตี้ครีมแล้วนะครับเพราะว่ามันมีการทำลายสภาพแวดล้อมอยู่ที่ผมได้ยินมาก็มีคนบอกว่าถ้าเผื่อเรามีตัวทดแทนอย่างนางคำเนี่ยเราทาเพื่อไปที่ผิวเนี่ยมันจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่มีผลกระทบแต่สามารถทำให้เซลล์เรามีความต้านทานต่อเซลล์ผิวอาทบมีความต้านทานต่อแสงแดดแล้วก็ ความร้อนแรงๆได้มีคนนำไปใช้แล้วยืนยันมาว่าเห็นผลเลยครับไม่ต้องใช้ครีมซึ่งป้องกันสูงๆเลยใช้แค่นางคำอย่างเดียวสามารถสู้แดดแรงๆได้เลยครับสภาพผิวที่เปล่งปลั่ง ดูเต่งตึง ตลอดไปครับไปใช้และแจ้งกลับมาว่ากลิ่นตัวลดได้ด้วยอันนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทางแพทย์แผนจีนเอาไปใช้ทำลายเชื้อแบคทีเรียมันก็เกิดประเด็นตรงกันกับข้อมูลนะครับว่าสามารถที่ระงับกลิ่นตัวได้ด้วยครับสำหรับนางคำ